Young star. His cells will drink its radiation. It's a seemingly intelligent population.
He'll be an outcast. A freak. They'll kill him.
How? He'll be a god to them.
2 ปีกับ 11 เดือน และอีก 24 วัน คือเวลานับตั้งแต่หนังเรื่อง Black Adam ฉาย ที่เราได้เห็นเขาคนนี้สวมผ้าคลุมของ Superman หลายคนจะมองว่าเขาคือคนที่perfect กับบทนี้มากๆ ซึ่งผมก็คือหนึ่งในนั้น และก็ยังเป็นถึงทุกวันนี้ แค่ว่าแนวทางในการเดินเรื่องของพี่ซุปคนนี้แม่งค่อนข้างแย่ถึงแย่ที่สุดอะทั้งบทห่วยๆ แล้วก็การตีความตัวละครที่ผิดเพี้ยนไปเรื่อยอะวนอยู่แต่การจะพาแกไปเป็นคนเลวให้ได้อย่างเดียว แถมในอนาคตเมียแกจะโดนแบทแมนแย่งด้วยใครคิดบทเนี่ย ถึงทุกวันนี้เราก็รู้แล้วนะว่าเดวิดคอเรนสเวตคือคนที่มาสานต่อ แต่ก็ใช้คำนั้นได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าเขาคนนี้แม่งไม่เคยวางผ้าคลุมแบบเต็มตัวสักทีอะแกคือหนึ่งในนักแสดงที่น่าสงสารมากๆสำหรับ Henry Cavill ที่เข้าใจตัวละครและอยากเล่นตัวละครนั้น แต่ว่าผู้กำกับกับค่าย แม่งอยากจะพาตัวละครนั้นดิ่งลงเหวอะการเปลี่ยนให้พี่ซุปคนนี้เดินในเส้นทางใหม่ที่ไม่เคยถูกพูดถึงมาก่อน เขาเคยเป็นเด็กเนิร์ดใจดีผู้ทรงพลัง เคยเป็นเด็กชายที่ต้องปกปิดพลังของตัวเอง และแน่นอน เขาคือสัญลักษณ์แห่งความหวัง แต่เขาคนนี้คือ Superman คนเดียวที่ได้ขึ้นเป็นพระเจ้า กับตอนที่ 10 ของ Character Analysis กับ Superman ของ Henry Cavill เราคงรู้จักคริปตันกันหมดแล้วแหละ และรู้ด้วยว่ามันจะจบยังไง รู้ว่าชาวดาวคริปโตเนียน มันบริหารบ้านเมืองห่วยแตกจนทำให้ดาวตายแล้วก็ระเบิดในที่สุด แต่ในฝูงเศษซากดาวนั้น มันมียานหลบหนีอันนึงหลุดรอดมาได้ ซึ่งมันคือยานของเด็กน้อยเพิ่งเกิดหนึ่งคน ยานลำนั้นตกลงมาในนาที่แคนซัส และวินาทีที่เด็กคนนั้นลืมตา เขาก็เห็นสองคนนี้คือมาธาและจอห์นเคนต์และตั้งแต่ที่เขาอยู่บนโลก ชื่อของเขาคือคลาร์กเคนต์ในช่วงวัยเด็กคลาร์กเป็นเด็กที่เงียบไม่ค่อยพูดอะไรมาก แต่เขาก็มีความสุขตอนอยู่บ้านในไร่ในนา แล้วก็ยังมีความสุขกับพ่อแม่ของเขา คนแม่จะเป็นคนดูแลเขาไม่ว่าจะป่วยเป็นอะไร หรือเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าตัวคลาร์กเองมีโรคประหลาดอยู่ ที่อยู่ดีๆสายตาเขากับประสาทสัมผัสทุกอย่างมันจะทับซ้อนกัน เขาจะได้ยินทุกอย่างและเห็นทุกอย่าง ซึ่งมันก็ทำให้คลาร์กกลัว เขาก็คงกลัว เพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร และมากกว่านั้นคือเขาจะกลายเป็นตัวประหลาด ไม่เหมือนคนอื่น ไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่ นั่นคืออุปสรรคแรกที่คลาร์กต้องเจอ แต่คนเดียวที่ช่วยเขาได้ก็คือแม่ของเขา ที่สอนให้เขาตั้งสติ และจดจ่อกับสิ่งที่เขาต้องการจะเห็น คลาร์กก็เลยดีขึ้นมาบ้างตอนโตขึ้น ดีจนถึงขั้นที่เขารู้อีกแล้วว่าเขาไม่ได้มีแค่อาการประหลาด แต่ร่างกายก็ด้วย ที่ไม่เจ็บอะไรเลย แถมกับกำลังกายที่มหาศาล จนที่เขาก็จินตนาการได้ไม่หมดอ่ะ ส่วนนั้นคือตอนที่พ่อเขาเข้ามา พ่อเขาจะสอนให้ว่าเก็บมันเอาไว้ อย่าเอามันออกมาใช้ แม้ว่าเขาอยากจะใช้มากแค่ไหนก็ตาม ซึ่งเขาก็เลือกจะทำแบบนั้น กลับไปเป็นเด็กเงียบเหมือนเดิม แต่มันก็เป็นเหมือนป้ายเชิญรังแกกูตัวใหญ่ๆสำหรับพวกจิกโกโจสะบั้นมารุมคลาร์กอะจนวันหนึ่งที่เกิดเหตุรถบัสไปโรงเรียนของเขา มันหลุดถนนและตกลงมาในน้ำ เพื่อนของเขาทุกคนกำลังจะจมน้ำตาย และคลาร์กก็ยอมหักสัญญา ดันรถบัสให้พ้นน้ำและช่วยนักเลงคนนั้นไว้ ถึงมันจะทำไม่ดีกับเขาก็ตาม ทุกคนได้แต่มองว่าคลาร์กทำแบบนี้ได้ยังไง ซึ่งมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกด้วย หลังจากวันนั้นมาเขาไม่ดีใจเลยที่ทำไปแบบนั้น เพราะมันผิดสัญญาพ่อ ต้องเข้าใจว่าสำหรับตอนนั้นน่ะ มันไม่มีคำว่าพลังพิเศษ มันมีแค่คำว่าตัวประหลาด และยิ่งเขาเปิดเผยเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งประหลาดขึ้นเรื่อยๆ แต่อีกใจหนึ่งเขาก็ไม่อยากปล่อยให้เพื่อนตายอ่ะ แต่ที่หักโหมจริงๆ คือสิ่งที่พ่อพูดกับเขา ว่าถ้ามันเสี่ยงมากก็ปล่อยให้เพื่อนตายได้ ใครเขียนบทในความสับสนนั้นน่ะ คลาร์กเคนในวัยหนุ่ม คิดได้แค่อย่างเดียวว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา เขาทำงานปกติไม่ได้ เขาใช้ชีวิตแบบคนปกติก็ยังไม่ได้ และเขาจะได้เป็นอะไรอ่ะ ซึ่งนั่นก็เป็นวันที่เขาได้รู้จักพ่อของตัวเอง ว่าเขามาจากไหน แล้วก็เรื่องยาหลบหนีลำนั้น เรื่องต่างๆมาสรุปได้คำเดียวเลยว่า เขาไม่ใช่คนของโลกนี้ หรือง่ายๆ คือเขาเป็นเอเลี่ยน มีพ่อและมีแม่จริงๆของเขาที่ส่งเข้ามาที่นี่เพื่ออะไรสักอย่าง จอห์นบอกว่าเขารับได้ทุกอย่างว่าคลาร์กจะเป็นอะไร แต่ไม่ใช่กับคนข้างนอก มันขึ้นอยู่กับว่าในวันนั้นที่จะมาถึงคลาร์กจะรับมือกับมันยังไง ส่วนสำหรับคลาร์กก็เลือกที่จะขอเป็นแค่ลูกชายของพ่อ หลังจากเวลาผ่านไป10 ปีอะคลาร์กก็ไม่เคยงัดอะไรพวกนั้นออกมาใช้เลย กลายเป็นแค่เด็กที่ดูแข็งแรงเฉยๆ แค่เด็กจากฟาร์มที่อยู่กับครอบครัวคนหนึ่งอะแต่วันหนึ่งคลาร์กก็เกิดทะเลาะกับพ่อเขาจากไอ้10 ปีกว่าพวกนั้นอะมันเป็น10 ปีที่เขาพยายามกดดันตัวเองทุกอย่างให้ไม่เอาพลังออกมาใช้ ส่วนตัวผมก็คงคิดว่าเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างแหละที่เขารู้ว่าเขาจะใช้พวกนั้นแก้ไขได้อะแต่แค่มันทำไม่ได้เพราะว่าคนอื่นเขาจะกลัวคลาร์กแต่ข้างในใจเขาก็แค่อยากทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์อะส่วนพ่อที่ก็ใจร้อนพอๆกัน แค่พูดให้เขาไปทำไร่ทำอาหาร คลาร์กในวัยหนุ่มที่ได้ยินแต่พ่อไม่ฟัง ก็หลุดปากเผลอไปพูดว่าเขาจะไปฟังคนที่ไม่ใช่พ่อของเขาทำไม ซึ่งระหว่างนั้นมันก็มีพายุถล่มเข้ามากลางทาง พวกเขาและคนอื่นๆหลบหนีมาได้ใต้สะพาน ยกเว้นแต่พ่อของเขา คลาร์กตอนนี้กำลังจะไปช่วย แต่ก็อย่างที่เรารู้ว่าพ่อห้ามเขา มีคนอยู่ตรงนั้นเยอะ เขาอยู่ในจุดที่เสี่ยงเกินไป สิ่งที่คลาร์กเห็นก็คือข้อความสุดท้ายที่พ่อเขาต้องการจะบอก ก็คือให้เก็บเรื่องนี้ไว้ สุดท้ายพ่อเขาก็โดนพายุพรากไป ขณะที่คำพูดสุดท้ายของเขาที่ได้พูดกับพ่อคือการผลักไสเขาออกไป แผลนี้อยู่ในใจคลาร์กสักพักใหญ่ๆซึ่งพอเขาโตขึ้นเขาก็เลือกจะออกจากบ้านหางานทำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือค้นหาตัวเองด้วยว่าเขาถูกส่งมาที่นี่เพื่ออะไรกันแน่ได้เจอคนดีบ้างแย่บ้างแต่ถ้ามีจังหวะไหนที่เกิดเรื่องหนักจริงๆเขาก็จะยอมใช้พลังของเขาถ้าอย่างน้อยมันจะช่วยชีวิตคนได้อะแต่คลาร์กไม่เคยทิ้งความเป็นเด็กใจดีของเขาเลยเขาไม่ชอบเห็นคนโดนรังแกทำร้ายหรือกดขี่ถึงแม้ไอ้นั่นมันจะทำไม่ดีกับเขาผมว่าก็จริงแหละคนดีๆหลายคนอ่ะมันชอบโดนทำนิสัยเสียใส่ ซึ่งคลาร์กก็แข็งแกร่งมากๆที่ทนมันได้ทั้งหมดอ่ะนั่นทั้งหมดครับทำให้คลาร์กเดินเดินไปทั่วจนไปโผล่อีกทีขั้วโลกเหนือซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเดินไปทำไมแถมมันเดินถูกด้วยนะเพราะเขาไปเจอกับสิ่งที่ดูเหมือนกับยานแบบเดียวกันกับตัวที่ส่งเขามาในระหว่างนั้นเขาได้ไปเจอกับสาวคนหนึ่งที่หลงตามมาแต่โดนลูกหลงจากหุ่นยนต์ในนั้นและเจ็บตัวเข้าคลาร์กเลยช่วยนางไว้ซึ่งนางคนนั้นคือโลอิสเลนซึ่งต่อมาเขาจะได้เจอกับคำตอบของเขาก็คือผีของพ่อเขาพ่อที่มาจากคริปตันดาวที่เขาจากมาทั้งคู่ได้คุยกันหลายเรื่องทั้งเรื่องที่ว่าเขามีชื่อจริงๆว่าคาเอลและตัวเขาเองก็ยังพิเศษในดาวของตัวเองเพราะเขาคือเด็กคนแรกที่เกิดโดยธรรมชาติไม่ได้ถูกผลิตขึ้นมาเหมือนคนอื่นเขาเลือกได้เองว่าจะเป็นอะไรไม่มีใครมากำหนดและสุดท้ายพ่อก็มอบชุดประจำบ้านให้กับเขาและบอกว่ามันถึงเวลาของเขาแล้วซึ่งเหมือนคลาร์กก็รู้ว่าเขาต้องทำอะไรและเขาอยากจะเป็นอะไร เขาอยากจะชี้นำคนของโลกให้ไม่ผิดพลาดเหมือนกับที่คริปตันเรารู้มาตลอดว่าคลาร์กอยากช่วยคนซึ่งนี่คือโอกาสที่เขาจะทำได้แบบเต็มตัวสักทีตอนนั้น เขาก็เลือกที่จะบิน ก่อนจะตกลงมาหน้าขมำสาเหตุก็คือเขามีแรงใจไม่พอที่จะบินซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ได้ล้มเลิก เราก็รู้ว่าเขาจะไม่ทำที่เขาออกบินเมื่อกี้มันคือแค่ความรู้สึกว่าเขามีพลังซึ่งพอมันผิดพลาดอนาคตในการเป็นผู้นำทางแก่มนุษย์ของเขามันก็คงจะไม่มีอะไรง่าย ทีนี้เขาลองอีกรอบ และในหัวรอบนี้เขาคิดถึงผู้คนที่เขาอยากจะปกป้องและอนาคตที่เขาจะเป็นคนช่วยสร้าง เพราะแบบนั้น เขาเลยออกบินได้ ซึ่งครั้งนี้มันให้พลังกับเขา เขาได้เข้าถึงพลังที่เขามีจริงๆความเร็วความแข็งแกร่งและอิสระ เขารู้ว่าเขามีพลังมหาศาลขนาดไหนแต่ไม่อีกแล้วที่จะปกปิดมันรอบนี้เขาจะใช้มันเพื่อปกป้อง และก็ไม่นานมากหลังจากนั้นเขาจะได้เจอกับปัญหาของเขาอย่างการกลับมาของนายพลซอสคู่อริของพ่อเขาที่บอกไว้ว่าต้องการจะสร้างคริปตันขึ้นมาใหม่และต้องการตัวคาเอลเป็นพิเศษสิ่งหนึ่งที่ผมชอบในตัวคลาร์กนะก็คือพอเขาเจอเรื่องแบบนี้เขาเลือกที่จะไปโบสถ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าเหมือนว่าก่อนที่เขาจะนำทางคนอื่นอ่ะเขาก็ต้องการคำแนะนำของพระเจ้าเหมือนกันอ่ะ ซึ่งพอมันมาแล้ว เขาก็เลือกที่จะจำนนเพื่อไม่ให้มันคิดจะทำลายบ้านของเขา ซึ่งแน่นอนมันทำได้ง่ายๆ มันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาสลบแล้วฝันไป และไปเจอกับซอสในนั้น สาเหตุที่มันต้องการตัวเขา คือในตัวของเขามีสิ่งที่เรียกว่า Codex อยู่ข้างใน มันคือรหัสพันธุกรรมทั้งหมดของชาวคริปตันที่พ่อเขาฝังไว้ให้คริปตันมันเกิดใหม่ ซึ่งก็แปลว่าพ่อก็คิดอยู่แล้วที่จะเริ่มสร้างโลกใหม่ เอาจริงก็คล้ายกับภาคใหม่นี่แหละ แค่คำพูดไอ้นี่แม่งดูดีกว่า แต่ก็ผิดคาดเพราะว่าความคิดของซอสมันไม่ต้องการตัวคลาร์กแต่ต้องการแค่ Codex ในนั้น เพื่อสร้างบ้านใหม่ของพวกเขาที่นี่ และล้างบางชาวโลกทิ้งซะ แน่นอนว่าถ้าคลาร์กไม่ร่วมด้วย มันก็จะจบไม่สวย ซึ่งในตอนนี้ชุดคลาร์กจะกลายเป็นสีดำเพื่อเหมือนบอกว่าถ้าคลาร์กยอมร่วมมือ มันก็จะกลายเป็นเหมือนซอส และก็เป็นการบ่งบอกว่าค่ายหานี่อยากให้ Superman เป็นคนเลวแน่ๆในอนาคตอะพอฟื้นขึ้นมาบนยานและหลุดออกมาได้ เขาก็สงสัยว่าพ่อรู้เรื่องนี้ แล้วทำไมไม่บอกเขา แต่ก็โดนตัดบทซะก่อนที่จะโดนมองเป็นตัวร้าย โดยการบอกแค่ว่าคลาร์กจะเป็นคนเชื่อมสะพานระหว่างสองเผ่าพันธุ์ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าสองเผ่าพันธุ์ตอนนี้มันจะอยู่ด้วยกัน เพราะอีกเผ่าหนึ่งมันจะฆ่าอีกเผ่าหนึ่งแล้วอะซึ่งตอนนี้คลาร์กมันจะไม่ได้เชื่อมสะพานอะไรทั้งนั้นอะสิ่งเดียวที่ผมคิดออกก็คือให้คลาร์กนี่แหละเป็นตัวแทนคริปตันที่จะเชื่อมกับมนุษย์ ซึ่งถึงบทจะห่วยแตกมากแต่ว่าไงที่สุดเขาก็ไปช่วยโลอิสเลนทันอ๋อผมลืมบอกนางขึ้นยานมาด้วย แต่ก็รู้แล้วด้วยว่าซอสมันอยู่บนโลกมาตามหา Codex ที่เหลือ ซึ่งมันดันไปหาในยานขนส่งของเขา ในบ้านของแม่เขา ซึ่งเราก็รู้ว่าเขาได้ยินว่ามันขู่ฆ่าแม่ของเขา ได้ยินมันเขวี้ยงรถกระบะใส่บ้าน คนที่มันกำลังขู่ฆ่า คือแม่ของเขาสำหรับซอสมันมองแม่ของคลาร์กเป็นแค่ไส้เดือนตัวหนึ่ง ซึ่งถ้าฆ่าไปมันก็ไม่มีปัญหา ซึ่งมันก็จะไม่เกิดขึ้นถ้าเขายังอยู่ ทั้งสองกำลังจะสู้กัน แต่ลูกน้องซอสก็มาสกัดไว้ก่อนทำให้คลาร์กได้สู้กับคนที่พลังใกล้กับเขาเป็นครั้งแรก ซึ่งจบด้วยการเกือบแพ้ ในฉากต่อสู้เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าคลาร์กไม่รู้ด้วยว่าจะสู้ยังไง สายตาตัวเขาอะจ้องแต่ที่ศัตรู บอกให้คนอื่นหนีแค่รอบเดียว ก่อนจะตะลุมบอลกันมันน่ะ ซึ่งมันแสดงถึงความอ่อนประสบการณ์ของตัวคลาร์กที่เข้าใจว่าเขาเป็นห่วงแหละแต่แค่ว่าเขาทำตัวไม่ถูกว่าเขาจะรับมือกับพวกมันยังไง ซึ่งผมก็ไม่โทษคลาร์กอย่างเดียวหรอกผมโทษทหารแม่งด้วย แต่อย่างนั้นมันก็ยังไม่จบ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันเปิดเครื่องสร้างโลกได้แล้ว2อัน แล้วก็อย่างที่พ่อเขาบอก พอเขาเปิดตัวให้กับพวกทหาร ผู้คนจะกลัวเขา ถึงแม้ว่าเขาจะทำตัวเป็นมิตรก็ตาม ตอนนี้ยังไม่มีฮีโร่ที่เรารู้จักกัน มีแต่คำว่าเอเลี่ยน ซึ่งคลาร์กรู้แค่วิธีเดียวที่จะซื้อใจพวกเขาได้ เลยขอโอกาสนี้หยุดพวกมันเพื่อความเชื่อใจของทุกคนคลาร์กเลยพุ่งไประเบิดเครื่องสร้างโลกระหว่างที่โลอิสก็แยกไปอีกที่ที่ก็ไม่รู้ว่ามาทำไมเหมือนกันแต่ว่านางคือคนเดียวที่เขาเชื่อใจนอกจากแม่ของเขาอ่ะพอคลาร์กไปถึงสิ่งที่เครื่องนั้นมันทำก็คือเปลี่ยนสภาพอากาศให้ที่โลกเป็นเหมือนคริปตอนซึ่งมันทำให้คลาร์กที่ไม่เคยชินเข้าไปใกล้ก็เลยเป็นพิษและเขาก็โดนหุ่นในเครื่องมันไล่จับถ้ามันสร้างโลกใหม่ได้แค่คริปโตเนียนคนเดียวจะไปหยุดอะไรมันได้เขาพยายามจะสู้แค่เขาอ่อนแรงเกินไปและโดนเหวี่ยงเข้าไปในลำแสงของมันบี้เละติดกับพื้นโดยไม่มีทางสู้ แต่เราก็รู้ว่าเขาสามารถได้ยินทุกอย่างจากทุกที่ และเขาก็ได้ยินมันจริงๆระหว่างที่หนังจะตัดระหว่างเสียงร้องไห้เสียงตึกถล่ม และคนตาย คนหลายร้อยคนและกำลังจะเป็นหลายล้าน ในวันวันเดียวที่เขาต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ทั้งหมดนี่ตั้งแต่เขาเลือกจะใส่ชุดนี้ มันหนักถาโถมใส่ตัวเขาทั้งหมด แต่เราก็รู้จักเขาดี ว่าเขารับแรงกดดันได้ดีแค่ไหนเขาเลือกแล้วว่าจะอยู่ฝั่งนี้สำหรับไอแรงของลำแสงเนี่ยมันเทียบอะไรไม่ได้เลยกับแรงของเขาบินทะลุผ่านตัวมันและทำลายตัวมันลง เขารีบบินกลับไปที่เมืองและก็บินชนเข้าใส่ยานของซอสพอเข้าไปข้างใน ซอสที่เขาเห็นตอนนี้มันไม่ใช่ทหารบ้าอำนาจที่เขารู้จักไม่ใช่คนที่ขู่ฆ่าแม่เขา ตอนนี้ซอสอ้อนวอนว่าอย่าทำลายยานนี้ไม่งั้นคริปตอนจะหายไปแบบถาวรคลาร์กก็มองเข้าไปในตาที่หวาดผวาของซอส และก็พูดออกไปว่าดาวนั้นเคยได้โอกาสของมันไปแล้วและปาดเลเซอร์ทำลายทั้งยานลงจบการทำงานของเครื่องสร้างโลกทั้งสองอัน ภายใต้ซากตึกและฝุ่น เขาเห็นซอส นั่งสิ้นหวังท่ามกลางเศษดินเศษดินที่เกือบจะได้เป็นคริปตอน คลาร์กชนะแล้วก็จริงแต่เขายังไม่ได้กำจัดซอสตลอดมาทั้งหมดมันแค่เดินตามแผนแต่หลังจากนี้คือมันจะฆ่าเขา และคลาร์กก็พร้อม ทั้งสองเปิดฉากใส่กันคลาร์กได้เปรียบจากสภาพบ้านของตัวเองซึ่งก็เป็นอีกครั้งที่สายตาของเขามองแต่ซอสไม่ได้ดูถึงคนรอบข้างว่าชิบหายไปมากแค่ไหนตึกแล้วตึกอีกที่พวกเขาบินทะลุใส่รถกี่คันถนนกี่สายพวกเขาสนใจแค่ตัวเองจนซอสถอดเกราะออกและดูถูกกลับว่าเขาคือนักรบโดยกำเนิดแต่คลาร์กเป็นแค่เด็กบ้านไร่คนหนึ่งหลังจากนั้นคือการที่คลาร์กโดนสอนมวยเต็มรูปแบบทั้งโยนทิ้งเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเอาหน้ากรีดไปกับตึกคลาร์กสู้กลับแทบไม่ได้ท่ามกลางผู้คนที่เหมือนดูเทพสององค์ไล่ฆ่ากันหลายคนกลัว หลายคนผวาและบางคนก็โมโห ที่อำนาจในการตัดสินชะตาของโลกขึ้นอยู่กับผู้ชนะของไฟนี้คลาร์กโดนโยนออกไปนอกโลกและซอส spear ใส่คลาร์กทะลุชั้นบรรยากาศตกลงมายังธนาคารที่หนึ่งเขาคว้าคอซอสไว้ได้แต่มันก็กำลังทำในสิ่งที่เขาไม่อยากให้เกิดขึ้นมันยิงแสงค่อยๆไล่ไปหาครอบครัวหนึ่งเขาร้องขอแล้วว่าอย่าทำแต่ก็เหมือนบนยานนั้นซอสก็เคยขอแบบนั้นแล้วคลาร์กก็ไม่ฟังคลาร์กก็เลยต้องลงมือหักคอซอสฆ่าเขาทิ้งซะ และปล่อยให้เขาเป็นคริปโตเนียนคนสุดท้ายที่อยู่ในจักรวาล และเขาก็ร้องออกมา สิ่งหนึ่งที่คนจะไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับตัวซุปของคาวิลก็คือเขายังหนุ่มมากกับการเป็นฮีโร่ มันเป็นเรื่องดีแล้วนะที่ว่าตัวของเดวิดเริ่มมา 3 ปีแล้ว แต่คาวิลอ่ะเขาไม่เคยมีโอกาสทำอะไรดีๆเลย ไม่ได้ช่วยแมวจากต้นไม้ ไม่ได้ช่วยเด็กตกจากตึก นี่คือสิ่งแรกที่เขาต้องเจอ จากการเป็นฮีโร่ สุดท้ายเขาก็หนีไม่ได้ว่าเขาก็ยังประหลาดอยู่ดี เป็นคริปโตเนียนที่ไม่อยู่ในดาวของตัวเอง และเป็นชาวโลกที่ไม่ใช่มนุษย์ โดดเดี่ยวอยู่คนเดียว นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องเจอ แต่เวลาผ่านไปเขาไปหางานทำที่ Daily Planet เป็นนักข่าวธรรมดา สำนักเดียวกับโลอิส พระเจ้าสองคนตอนนั้นเหลือแค่เพียงหนึ่ง ซึ่งคนนั้นก็เลือกที่จะปกป้องในทั้งเรื่อง Man of Steel เขาเป็นเอเลี่ยน แต่พอเขายอมสละทุกอย่าง แทนที่จะสร้างอนาคตให้คริปตัน เขาเลือกสร้างมันให้โลก นั่นแหละวินาทีที่เขาคือ Superman ซึ่งนั่นคือครั้งสุดท้ายที่มันจะมีเนื้อหาดีๆใส่ตัว เพราะว่าหลังจากทุกอย่างใน Man of Steel จบลง เขาก็ทำหน้าที่ให้โลกเห็นเลยว่า เขามาดีในฐานะของ Superman แต่เขาไม่เหมือนพี่ซุปคนอื่นที่เรารู้จัก หน้าเขาเคร่งขรึม ไม่มีรอยยิ้มอยู่เลย และคือมันไม่ได้หน้านิ่งอ่ะ หน้ามันเครียดอ่ะ ผมนับครั้งได้ว่ามันยิ้มกี่รอบแบบไม่ถึง5น่าสนใจนะ คนคิดบทชื่ออะไรนะ ตัว Superman โผล่ไปทุกที่ที่มีปัญหา ถึงขนาดที่คนในบางพื้นที่ ยกให้เขาเป็นพระเจ้าของพวกเขาไปเลย ซึ่งตอนนี้มันจะแบ่งคนเป็น2พวก คือพวกที่เขาเคยช่วย จะมองเขาเป็นฮีโร่ แต่ที่เหลือจะมองเขาเป็นภัย ด่าว่าเขาทำอะไรด้วยความอำเภอใจตัวเอง ไม่ได้มานั่งปรึกษาหรือว่าหารือกับทางนู้นทางนี้ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ไอเอเลี่ยนที่สู้กันโลกเกือบพังในวันนั้น มันก็ยังทิ้งแผลไว้อยู่ และเป็นแผลที่ใหญ่ด้วย ที่แปลกคือเวลาเขาเจอคนร้ายที่ไหนอะแทบจะไม่มีการคุยก่อนเลย มันจะจบที่โดนอัดไม่ก็ตายอย่างเดียว ซึ่งมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเท่าไหร่สำหรับ Superman อะถามผมนะ เพราะว่ามันไปคล้ายกับอีกคนหนึ่งที่แนวทางการเขียนบทก็ห่วยเหมือนกัน นั่นคือใครก็ไม่รู้ในกอตแทมที่ตั้งตัวเป็นศาลเตี้ย ตีตราโจรด้วยตราค้างคาว คลาร์กสนใจหมอนี่มาก เพราะว่าถึงเขาจะจับโจรก็จริงนะ แต่มันก็ดูรุนแรงเกินไป กลายเป็นว่าเขาสนใจตัวไอ้หมอนี่ จนอยากจะไปดูด้วยตัวเอง และเขาก็จะได้พบกับ2คนสำคัญในเรื่อง คนแรกคือบรูซเวน มหาเศรษฐีของกอตแทม เมืองของไอ้ค้างคาวตัวนั้น ที่เขาก็พอจับสังเกตแปลกๆได้แล้วว่า พี่แกก็ไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนกันอะกะจะถามจี้ปมเรื่องค้างคาวตัวนั้น แต่ก็โดนย้อนกลับไปว่าทีไอเอเลี่ยนเมืองเขาทำดีนิดเดียว คนแม่งก็เป็นบ้ากันไปหมด และอีกคนที่ได้เจอแต่ผมไม่อยากให้มันเจอเลยคือเล็กซ์ลูเทอร์ แม่งล้นชิบหายเลย หลังจากนั้นเขาจะแวะไปหาพี่ค้างคาวแบบตัวๆ หรือในที่นี้ค้างคาวคนนั้นคือแบทแมน ซึ่งเขาใช้วิธีแบบรุนแรง และขู่ว่าให้หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นรอบหน้าเขาจะไม่ปล่อยไว้ ไม่มีการขอคุย ไม่มีการขอพบ แค่บุกไปฉีกประตูรถเขา ขู่ทีนึงแล้วก็บินกลับไป จากคนที่เคยจะเป็นเทพ เขาดันใช้หัวคิดแบบ ต่อมาพี่ซุปจะได้ขึ้นศาลเพื่อหารือกับสิ่งที่เขาทำผมว่านะในหัวคลาร์กมันก็คงไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอ่ะเพราะว่าเขาก็แค่อยากทำดีและเขาอยากทำด้วยตัวเองถ้าเขาต้องมานั่งฟังคนพวกนี้ทั้งหมดมันก็จะเป็นเหมือนเขาเป็นอาวุธของรัฐบาลอะหรือว่าแย่กว่าคือเขาจะกลายเป็นอาวุธของอเมริกาแต่อยู่ดีๆสวก็ตัวสั่นคลาร์กเองก็สัมผัสอะไรได้ และตอนนั้นเองที่ระเบิดมันถูกจุดเผาทั้งสภาเรียบเป็นจุนเหลือแค่บุรุษเหล็กที่ไม่เป็นอะไรเขาก็เสียใจแหละถึงหน้ามันจะเป็นแบบนี้ทั้งเรื่องก็เหอะแต่สุดท้ายเขาก็ทำอะไรมันไม่ได้อยู่ดีอะทีนี้คำถามก็คือว่า Superman ไปไหนก็ต้องมีคนตายใช่ไหมสำหรับพวกนักข่าวหายหัวไม่ไปทำงานไม่หาโลอิสแล้วมันเอาอีกแล้วครับมันเดินไปขั้วโลกอีกแล้วแต่ว่ารอบนี้น่าจะเป็นซีนที่ผมชอบสุดในหนังแล้วแหละคือเรารู้ว่าคลาร์กเวลาเขาเครียดเขาจะไปอยู่กับแม่ไม่ก็โลอิสทั้งสองสามารถประโลมใจให้เขารู้สึกดีขึ้นได้แต่ตอนที่เขาหลงทางจริงๆอะสำหรับเรื่องการกระทำของตัวเองพ่อเขาก็จะอยู่ตรงนั้นบอกเขาเสมอว่าทำอะไรดีอะไรไม่ดี แค่คุยกันสั้นๆแล้วก็แค่บอกว่าเขาคิดถึงพ่อ จริงเฉพาะว่าพ่อไม่อยู่แล้วอะ แต่ความชิบหายก็ยังไม่จบเพราะว่าเล็กซ์มันเป็นคนโรคจิตโยนโลอิสเลนตกตึกเพื่อเรียก Superman มาเขาช่วยนางได้ทันและก็ถือว่าใจเย็นมากที่ไม่ซัดมันตรงนั้นเลยข้อหาพยายามฆ่าเพราะว่าคนก่อนหน้านี้มัน เล็กซ์ก็เล่นกับอะไรที่เขาไม่คาดคิดเพราะมันรู้ว่าเขาคือคลาร์กเคนต์และไปจับตัวแม่ของเขามาพร้อมตีตราว่าเป็นแม่มด คลาร์กเริ่มด้วยความสับสนก่อนจะสับอารมณ์ไปเป็นโมโห มันบอกว่าต้องการแม่เขาคืนให้เขาไปฆ่าแบทแมนมา Superman ที่ไม่มีทางเลือกเขาก็ต้องยอมเป็นหมาให้กับเล็กซ์ ผมนอกเรื่องนะเล็กซ์เวอร์ชันนี้แม่งน่ารำคาญชิบหายเลยเล่นดีไหมก็ใช่อะแต่แบบอันนี้คือเจสซี่มึงเล่นล้นอะคือมันมีเส้นแบ่งนะระหว่างแบบดีกับไม่ดีอะไอ้เนี่ยล้น
I would not let them tell me. If you kill me, yes, the Almighty comes clean about how dirty. Martha, Martha, Martha. Think you will fight, fight, fight.
คือผมไม่อยากเห็นแม่งเลยตอนดูหนังแม่งยิ่งส้นตีนอยู่และเขาก็ไปตามล่าแบทแมนจริงๆซึ่งก็ใส่ชุดใหม่พร้อมซัดกันเต็มที่ทันทีที่ไฟเริ่มขึ้นคลาร์กเป็นฝ่ายคุมเกมแต่มันก็น่าเชื่อว่า Superman มันจะยอมฆ่าคนจริงๆอะ ไฟดำเนินต่อไปก็เป็นเขาที่เดินเข้าหาแบทแมนจนเขาโดนเข้ากับระเบิดแก๊สพอมันระเบิดออกมากลายเป็นว่าเขาสำลักเพราะว่ามันคือคริปโตไนท์สสารเดียวที่ชาวคริปตันแพ้หลังจากนั้นจะเป็นแบทแมนที่เป็นคนคุมเกมต่อยลากและกระชากคลาร์กไปมาคลาร์กก็พยายามสู้กลับซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นคลาร์กเวอร์ชันนี้มันดุขนาดนี้ขนาดตอนสู้กับซอสมันไม่เคยเป็นแบบนี้ก็คงเพราะว่าเพื่อแม่เขาคงทำได้ทุกอย่างอะแต่เขาก็พลาดท่าจนโดนแบทแมนเอาหอกคริปโตไนท์มาจ่อที่หน้าเขาพร้อมที่จะฆ่า จนกระทั่งก็ซีนในตำนานครับเรียกชื่อแม่แล้วดันแม่เดียวกันก็เลยหยุดแล้วก็ตกลงกันว่า ทั้งคู่คิดผิดต่อกันแบทแมนคือบรูซเวนและบรูซอาสาจะไปช่วยแม่เขาแทนคลาร์กบินกลับไปหาลูเทอร์เพื่อบอกว่ามึงแพ้นะแต่มันก็โชว์ตัวต้านพระเจ้าก็คือปีศาจให้เขาเห็นซึ่งชื่อมันคือดูมสเดย์และร่างจริงของมันก็คือซอสที่เหมือนมาล้างตากับคาเอลในเวอร์ชันที่แข็งแกร่งกว่าและก็เป็นอีกครั้งที่เขาสู้อะไรมันไม่ได้เลยแต่ด้วยประสบการณ์เพื่อไม่ให้มันทำลายอะไรอีกเหมือนตอนนั้นถึงขั้นโดนนิวเคลียร์ยัดหน้ามันมันก็รอดแถมเก่งกว่าเดิมด้วยถึงขั้นที่เขาหมดพลังไปรอบนึงเลยหลังจากนั้นก็มีแบทแมนมาสมทบทีหลังพร้อมกับฮีโร่หญิงอีกคนก็คือ Wonder Woman ทั้ง3คนรวมตัวกันสู้แต่ก็ไม่เป็นผล ซึ่งอีกไม่นานมันคงจะระเบิดโลกได้แล้วและเขาก็ก้มไปมองหอกที่บรูซจะใช้แทงเขาถ้าข้างในมันเป็นซอสจริงๆงั้นมันก็คือคริปโตเนียนมันตายได้โดยใช้อันนี้ โลกนี้มีเขาเป็นตัวปัญหามามากพอแล้วเขาต้องการจะปกป้องมัน และต้องการ จะปกป้องโลกของเขาผู้หญิงที่อยู่ข้างเขามาเสมอ เขามองหน้าและก็บอกลาโลอิสเลน พร้อมพุ่งไปหยิบหอก และแทงเข้าหาตัวมันส่วนตัวมันเองก็เอาหนามจิ้มหน้าอกเขาและเพื่อให้มั่นใจเขาจับหนามของมันดันหอกตัวเองให้แทงทะลุเป็นระเบิดพลีชีพทั้งสองคน หลังจากเขาตายไป ทุกที่บนโลกไว้อาลัย Superman ยังกับเขาเป็นพวกราชาเป็นกษัตริย์ซึ่งเขาสามารถจะเป็นได้แต่เขาก็เลือกไม่เป็น เขาเลือกจะมียศเท่าพวกเราเป็นแค่เด็กจากนาคนหนึ่ง และเป็นเด็กจากนา ที่มีพ่อและแม่แต่ที่ไม่คาดคิดก็คือ ตั้งแต่ตอนนั้นที่เล็กซ์โชว์รูปแม่ให้เขาดู มันคือครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้เห็นหน้าแม่ และสุดท้ายในตอนจบของ Justice League ทั้งแก๊งก็รวบรวมเอาตัว Superman กลับมาซึ่งก็ยังโชว์ให้เห็นอีกเลยว่าแกแม่งคือ 90% ของพลัง Justice League อะก่อนจะตบ Steppenwolf และกลับไปทำหน้าที่ของ Superman ต่อไป แต่ผมจะบอกว่าหลังจากนี้มันจะแยกเป็น2เส้นใหญ่ๆเส้นแรกก็คือเส้น Snyder Cut และก็เส้นเวลาหลักผมอยากจะบอกว่าในมุมมองของตัวละครนะมันจะมีเส้นหนึ่งที่แย่มากและพาตัว Superman ไปที่ที่มันไม่ควรจะไป และนั่นไม่ใช่เส้นหลักด้วยในฉบับ Snyder Cut อะผมจะเล่าแค่ย่อๆนะว่าบทดั้งเดิมของเขาอะคือการให้ Superman ฟื้นมาเป็นชุดดำแต่พอดาร์กไซด์มาโลอิสก็ตายตายขณะที่ตั้งท้องด้วยทำให้ Superman ที่เศร้าก็โดนครอบงำให้เป็นคนเลวไล่ฆ่าฮีโร่คนอื่นๆพวกที่เหลือก็ส่งเดอะแฟลชมาย้อนเตือนบรูซซึ่งทำให้เขายอมตายแทนโลอิสทีนี้ Superman ก็เลยไม่เลวแต่ที่เลวจริงๆคือไอ้คนที่ตายนั่นนะเพราะว่าโลอิสตั้งท้องลูกของบรูซทำให้เด็กนี่เป็นลูกของโลอิสกับแบทแมนถ้าพูดได้แย่กว่าคือจักรวาลเนี้ยไม่ว่า Superman จะดีหรือเลวอะแบทแมนแม่งก็ล่อเมียคลาร์กอยู่ดีอะทีนี้ที่แย่คือเขาตั้งไว้ให้แล้วว่า Superman จะเป็นตัวกลางหลักของทุกอย่างอะและเขาจะกลายเป็นตัวร้ายที่ปูมาตั้งแต่ชุดดำใน Man of Steel แล้วอะถ้าใครคิดว่า work ก็นั่นแหละแล้วผมโคตรเกลียดเลยโทนสีเนี้ยรู้นะที่ล้อกันเยอะแต่ยิ่งสีเนี้ยสีชุดมันแทบจะไม่มีน้ำเงินแล้วอะส่วนอีกเส้นมันเริ่มมาจาก Justice League ปี 2017 ใช่ หนังมันห่วย แต่ผมรู้สึกว่าผมมองเห็นอะไรอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะ เราด่าพี่ซุปคนนี้เยอะมากว่าหน้าปวดขี้เอาแต่ยืนออร่าฟาร์มอะแต่ผมจะบอกว่าในคลิปสั้นๆ CG ลบหนวดในตำนานน่ะคือสิ่งที่ Superman ควรจะเป็นมาตลอดสำหรับจักรวาลนี้ แค่ว่าตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจอะเขาเล่นกับเด็กๆอย่างเป็นมิตร และเขาได้ยิ้ม แล้วเยอะด้วย คือใน Man of Steel กับ Bat v Sup อะเขาจะยิ้มแค่ตอนอยู่กับโลอิสแล้วก็แม่ บางทีก็ไม่ยิ้มด้วยซ้ำอะน่ะแล้วตอนนี้ผมจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดคนพิมพ์อยู่ว่า
มึงอยากให้ Superman สูบกัญชาเหรอไอ้ยิ้มทั้งวันอะ
คือแค่อยากจะบอกว่าการเป็นฮีโร่อะหนึ่งสิ่งที่ต้องมีนอกจากความกล้าหาญแล้วอะก็คือความรู้สึกของการอบอุ่น การต้อนรับซึ่ง Superman ตัวเนี้ยไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบนั้นเลย แต่ใน Justice League อะคือครั้งแรกที่เราได้เห็น Superman จริงๆ Superman ที่เรารัก Superman ที่เล่นตลกเรี่ยราดพอเขาปรับโทนสีแล้วอะชุด Superman แม่งสวยขึ้นกว่าเดิมแบบ 3-4 เท่าอะซึ่งผมเข้าใจนะว่าจะมีคนที่รักเวอร์ชันแบบนี้อยู่ ที่ผมพูดแรงๆไปก็คือพูดตามบริบทที่ผมเห็น กับผู้ที่มันแยกแยะไม่ได้จริงๆอะมันก็สมควรโดนอะคือเรากำลังเถียงเรื่องคนใส่ผ้าคลุมบินได้แล้วใส่กางเกงในอยู่อะคิดดูดิแม่งตลกขนาดไหนอะซึ่งผมเสียดายมากที่เราไม่ได้เห็น Superman ร่างนี้อีกแล้วอะหลังจากนั้น Henry Cavill ก็ออกจากบท และทางค่ายก็เอาเขาที่ไม่มีหัวมาโผล่ๆวับๆแวมๆจนกระทั่ง The Rock เข้ามา และพาตัวเฮนรี่กลับมาเจอกันใน End Credit พร้อมกับสีสันที่สดใส และการปูทางไปสู่เส้นเวลาเดิมที่ดีกว่า จนมันไม่เพราะเราก็รู้แล้วนะ สุดท้ายนี้คือผมอยากจะบอกว่าผมไม่เสียดายอะไรเลยใน DCEU อะอนาคตใหม่มันสดใสมาก มากกว่าทุกอย่างที่เราจะจินตนาการได้อะแล้วผมคงอธิบายไม่ได้ว่าผมรัก Superman 2025 ขนาดไหนอะไม่ผมจะไม่ทำประวัติตัวละครจาก Marvel หรือ DC อะไรทั้งนั้น ถ้าให้รวม แต่ผมก็ไม่โกหกนะว่าสิ่งเดียวที่ผมเสียดายคือ Henry Cavill ผมว่าเป็นเราก็คงฝังใจอะเฮนรี่เป็นนักแสดงที่สุภาพบุรุษและดีมากๆ ได้เล่นบทที่ตัวเองรัก ดันกลับต้องมาพูดอะไรทำผิดธรรมชาติตัวละคร คือตอนผมดู Bat v Sup อะคือมันรู้สึกเลยว่าเขาอึดอัดจริงๆที่ต้องพูดคำพวกเนี้ย แถมตอน Man of Tomorrow ภาค DCU จะฉาย เขาก็อยากจะเป็นโปรดิวเซอร์เอง ให้ Superman เลิกเป็นไอ้พระเจ้านี่และเป็นแบบที่เรารักสักทีอะ
What I do want is hope, optimism, and joy. Those three things are essential for the character.
ให้ Superman มันสดใส แต่ก็โดนค่ายหัวดอใส่แถมโดนไล่ออกอีก แต่โชคดีได้กลับมารับบท และก็โชคร้ายที่เขาจะ reboot จักรวาลแล้วอะก็อดเล่นไปอีก และล่าสุดก็ไปโผล่ในเดดพูลแล้ว ก็เป็นที่น่าเสียดายสุดๆที่ว่าเขามาได้แค่เนี้ย เป็นบุรุษเหล็กที่ไม่ได้ทำในสิ่งที่อยากสักทีเราอาจจะมีโชคนิดหนึ่งนะที่ว่าเจมส์กันก็เคยบอกว่าเขาอาจจะได้มาร่วมงานในบทอื่น ซึ่งผมก็หวังแค่ว่าขอแค่เป็นคนดีอะแค่นั้นแหละ ผมไม่อยากเห็นแกเป็นคนร้ายอีกแล้วอะซึ่งจากที่ผมกล่าวมาทั้งหมดอะผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าถึงมันจะไม่ใช่การตีความ Superman แบบที่ผมชอบ แต่ผมรู้ว่าเขาคนนี้คือ Superman ในใจของใครสักคนหนึ่งคือสัญลักษณ์แห่งความหวังและบุรุษเหล็กของเขาเหมือนกัน และนั่นก็คือทั้งหมดของตอนนี้ใน Character Analysis งานสุดท้ายเลยก็คือ ดูแลตัวเองดีๆ แล้วก็ขอให้พระเจ้าคุ้มครองนะครับ เจอกัน